ขอต้อนรับเข้าสู่ นิทรรศการวิชาการ สุทธิสะอาดนิทัศน์ 64 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้านการจัดการเรียนการสอน มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ โดยเน้นกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ และกระบวนการแก้ไขปัญหา รวมไปถึงส่งเสริมการประยุกต์ใช้ความรู้และฝึกทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ดังเช่นผลงานนักเรียนได้แก่ ใบงาน ชิ้นงาน การสร้างโปรแกรม และการทดลอง STEM ศึกษา สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน โดยมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการเรียนรู้ ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนเกิดสมรรถนะสำคัญ 5 ประการ ดังนี้ 1. ความสามารถในการสื่อสาร เป็นความสามารถในการรับส่งสาร 2. ความสามารถในการคิด เป็นการคิดวิเคราะห์ต่างๆ นำไปสู่การตัดสินใจ 3. ความสามารถในการแก้ปัญหา สามารถแก้ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เผชิญได้ 4. ความสามารถในการใช้ทักษะชีวิต เรียนรู้ด้วยตนเองจนสามารถปรับตัวให้ทันกับสังคม 5. ความสามารถในการใช้เทคโนโลยี เป็นการเลือกและใช้เทคโนโลยีด้านต่างๆ ทั้งหมดนี้ เป็นการมุ่งเน้นให้นักเรียนเลือกใช้วิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ นำไปสู่การคิดตัดสินใจ ประยุกต์ความรู้มาใช้ในการป้องกัน จัดการปัญหา และความขัดแย้งอย่างเหมาะสม รู้จักปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของสังคม สามารถพัฒนาตนเองในทุกมิติ แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ถูกต้องเหมาะสม และมีคุณธรรม ตัวอย่างใบงาน ตัวอย่างชิ้นงาน จากการเรียนการสอนวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ นอกจากนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของโครงการค่ายวิชาการบูรณาการอยู่อย่างปลอดภัยในยุคโควิด นักเรียนก็จะประดิษฐ์ชิ้นงานหน้ากากอนามัย ตัวอย่างการสร้างโปรแกรมในวิชาวิทยาการคำนวณ ตัวอย่างการทดลอง ปฏิบัติจริงในรูปแบบ STEM ศึกษาในวิชาวิทยาศาสตร์
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐนันท์อยู่โพชั้นประถมศึกษาปีที่6/1เลขที่ 28 วันนี้จะมาทำฟอสซิลเปลือกหอยในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ ดินน้ำมัน เปลือกหอย ปูนปลาสเตอร์ ถ้วยผสม น้ำ มาดูวิธีทำกันค่ะ นำดินน้ำมันมาปั้นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมค่ะ นำเปลือกหอยกดลงไปบนดินน้ำมันนะคะ กดเสร็จเอาเปลือกหอยออกมาค่ะ แล้วก็จะได้แม่พิมพ์รูปเปลือกหอยแล้วนะคะ นำน้ำเปล่าผสมกับปูนปลาสเตอร์ค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนำปูนปลาสเตอร์ที่ผสมน้ำแล้วเทลงไปในแม่พิมพ์ดินน้ำมันของเราค่ะ นำไปตากแดดเป็นเวลา 15 นาทีหรือจนกว่าจะแห้งค่ะ เมื่อแห้งแล้วทำการแกะออกจากพิมพ์ดินน้ำมันของเราค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ